เขาบ่ได้แล่นงานกันตินี่
เงียบใช่ปะบรรยากาศคือเงียบค่ะแท้บรรยากาศนี่
โลบัฟโลบัฟโล
คือเห็นแต่รถ
เขาพักกินข้าว
บัฟโล
เฮ้ยด่าพี่บ่
ไม่ใช่หมาใหม่
เอา
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เดินมาบอกว่าบัฟฟาโลว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านสสครับ
<laughs> คือคือ
นี่นะ
อะไรเนี่ยเดินมาบอกว่าบัฟฟาโล
กินแล้ว
บัฟฟาโลคือชื่อหมานะคะโอ
เอาสักตัวไหมพี่
โอ้มีแต่ตัว้ผู้เลยพี่ตีเอาไปเลี้ยงละ
ลูกหมา
อ่า
เขาพักกินข้าวเที่ยงบ่
ผสมบางแก้ว
กินเสร็จแล้ว
มีแต่ตัวสวยๆเลย
ไปวิ่งงานไหมนี่
ไม่วันนี้ผมไม่วิ่งครับ
เฮ้ย
น้องไม่ได้วิ่งนะ
เป็นยังคือวาเลน
ซื้อขนมครกมาฝาก
ผมครับ โอ้
ช่วยกินหน่อยพรมลูก
เดี๋ยวเย็น
<laughs> เอาเจอขนมขนมครก
ร้อน
มันร้อนนะ
ไม่
เอาคนอื่นไปไหนหมด
ย่าไปไหนจ๊ะ
เนี่ยไม่รู้ไม่อยู่หลังบ้านนู่น
เอาทอทงออกมาแล้วครับสวัสดีครับทอทงครับสวัสดีครับทอทงคนนิยมนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เนาะ
เขาแก่ดิ
จะไปวัดตอนไหนนี่
เขาแก่ล่ะ
ย่าไปไหม
ไปครับไป
แกไม่รู้ไป
ย่าไปด้วย
ไป
ไหน
ที่บ้าน
ไอเบียร์ไม่วิ่งอยู่บ้านพี่วะเนี่ย
อุ้ยหนาว
จานโอจานโอหาย
ลงจากรถมาบอกยางหนาวเลย
แต่รู้อยู่บนรถ
อยู่ในรถบ่ใครหนาวเลย
สิบเอ็ดองศาพี่
เนาะ
อ๋อจานโออยู่บนรถ
อยู่บ้านพี่สิบ
คือแต่เมื่อเช้าผมฝืนอาบน้ำอ่ะ
เราทงลองเลย
หยีฝืนอาบน้ำน้ำร้อน
เมื่อคืนไม่ได้อาบ
เยอะเมื่อคืนไม่ได้อาบค่ะ
ตอนบ่าย
ไม่เคยอาบตอนเย็นแล้วไง
จริงนะ
เห็นน้ำอาบก็เข้านอนเลยเว้ย
เปลี่ยนเลยนะ
เยอะโอ้ยจ้า
เอาผมไม่อาบตอนเย็นผมอาบตอนเช้าแล้ว
อาเสียตา
ครับ
ตอนบ่ายวิ่งงานกันไหม
วิ่งไหม
วิ่ง
วิ่ง
ไม่วิ่งแต่นนใช่ไหม
ปากบ่อ
อ๋อปากบ่อ
ผมไม่วิ่งให้เขาวิ่งไปรถมันเยอะแล้วพี่วิ่งไปแล้ว
โอ้ก็คันละทีละสามคันมันถูกต้องแล้วมันได้รอบพอดีก็คนละสามคันไงเข้ารอบละสาม ถ้ารอบถ้ารอบละรอบละสองก็เสร็จคันหนึ่งอีก
นี่เลยนี่รอบละสอง
หนึ่งสองสามสี่
จ้างพี่ไหม เองเอารถไปจอดได้พี่ขับเองเท่าไรยี่สิบบาท
เอ๊ะปีใหม่มานี่เตี่ยบอยหน้าใสขึ้นเลยนี่นนนเนาะ
ใส่อะไร
ตั้งแต่มีแฟนคนใหม่นะที่เปิดตัวน่ะ
เออ ผู้สาวแหมคืองามแท้
หน้าใส
สาวเขา
สาวทางใดบอกอุ่นแน่
รอรอตามสาวเลยนี่
ไม่รู้ไม่ไม่รู้ว่าเปิดตัวคนไหนอีกนะนี่ดูดูไปแล้วเนี่ย
คนไหน
คนที่อยู่ในเฟซนี่เขาอยู่จังหวัดไหนเตี่ยบอย
อยู่โคราชครับ
โอ้ก็ไม่กี่สมัครเลยโอ้
โคราช ไปเจอกันที่ไหน
ฮะ
ไปเจอกันได้
เจอกันในเฟซ
เอ้า
เจอกัน เจอกันกับโรคโควิด
มันไม่มีอะไรจะต้องปิดบังแล้วโพสต์ขนาดนั้นเนาะ สวยด้วยเนาะ
มีอยู่ ผม
อ๋อเวลาชมจำเองก็อันนี้เลย
จริงๆอันนี้ผมผมชมเลยส่วนตัวผมผม ผมว่าคนนี้
เด้เสียงหัวหล่อคือมีเลสไนแถเอาเอาเอา
สวยเลยเหมาะเลยแหละ
มีหยังหลายกว่านั้นบ่
เหมาะกับเสี่ยบอยเลย
เดี๋ยวนะ
มีหยังหลายกว่านั้นบ่
เพราะว่าคนอื่นๆผมยังไม่เคยเห็นไง
มี ครับมีครับ
หลายคนไม่นนคนอื่นๆ
เยอะ
อืมมีความจากปากจากของอะไรเยอะ
เยอะ
เยอะ
สวยกว่านั้นก็มีเยอะ
โอ้
นับไม่ถ้วน
ต้องสวยและดีด้วยเนาะ
ปนเด้เสียงหัวลอย
ใช่ไหมนนท์
จะโดนเขาแจ้งจับหลายรอบ
อยู่ตรงพระเจงจับหลายรอบแล้วผมอ่ะ
อ้าว คือว่าสั่น
ภาคผู้เยาว์
คดี
เมียคนอื่น
บ่
ไม่ใช่พัดใช่ใช่พัดผู้เยาว์
เมียเขา
พัดผู้เฒ่า
เนอะ
ทำไมเรารู้
บอกไปตัวที
อ๋อครับ ทำเสียตาหลวงเสียตาเนาะ
พูดแต่พี่เสียเลยเหรอ
อ๋อจริง
ดีไหมนนท์ไปแย่งเมียคนอื่นดีไหมไม่ดีเนาะ
ผมไม่ได้แย่งเมียเขา
เขามาตามผมเองบ่
เขามาชอบผม
เขามาตามเขามาตามผมเองครับ
ผมไม่รู้เรื่อง
ผมไม่รู้เรื่อง
เออเราแต่อย่าว่าแต่
ผมก็ทำงานของผม ผมก็ไม่เคยขาดงาน
เราว่าแต่ผู้ชายไม่ได้เลยเนาะเราว่าผู้หญิงด้วย
เออ เออ
บางทีเราไม่รู้ว่าเป็นเมียเขาเขามาโกหกเราใช่ไหมนนท์
ครับ
มีคนมาโกหก
อู้คือหนาวแท้วะอยู่ในโฮม
เราไหม ไม่มีบอก มีแต่ใครในหัวใจ
อู้บักยอมบักยางดกเลย
ครับในหัวใจมีแต่ใคร
เอ็งมาเฝ้าเสียตะบอก
แต่ตัวเองครับ
เอามีแต่ตัวเอง
เอ็งมาเฝ้าเสียตะบอก
เอาเอาบอกน้ำหมาเหรอวันนี้ ถ่ายใกล้หมาไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันจะติดไอ้นี่เด้อ
เสียตะ หาเสื้อให้แฟนเสียตะใส่หน่อย
โอ้ย เอ็งเอาอุ้มตอนคืนไปไหน
<laughs> เอาขายกันเหรอเด้อวันนี้เอาสรุปนี่รวมหัวกันไหมนี่ แน่ เอานนเป็นไร เอาผีบ้าแล้ววันนี้ ถึกใจหลาย
มีการทำหาแต่เสื้อในเอาไปให้เมียใส่
นี่มาว่าไม่นี่สบายไทย
โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะ
เพราะในเอาท่อลงว่ะ
เอาขนมครกมาฝากน้องนนท์กับทีมงาน
ไม่เอาลงไว้
เดินทำท่อนี่
นะคะ ไว้ตอนคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บนสามพันเอง